กรุงโซลอ่วมฝนถล่มอย่างหนัก รถจมมิด น้ำทะลักรถไฟฟ้าใต้ดิน สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าเมื่อคืนวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดฝนถล่มลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่ในเขตกรุงโซล ประสบกับปัญหาน้ำท่วม มีการแจ้งอพยพประชาชน ทั้งนี้นะคะ ในโลกออนไลน์ได้มีการเผยแพร่ภาพถนนที่ถูกน้ำท่วม รวมไปถึงน้ำที่ท่วมเข้าไปยังขั้นบันไดของรถไฟฟ้าใต้ดิน ผู้ใช้ทวิตเตอร์บางรายได้รายงานด้วยว่าเกิดไฟดับในย่านกังนัม บางพื้นที่ค่ะมีปริมาณน้ำฝนถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ทั่วภาคกลางของประเทศ ขณะที่กรุงโซลนั้นมีฝนตกราว เก้าสิบจุดห้า มิลลิเมตร เมื่อช่วงสองทุ่มตามเวลาท้องถิ่น ขณะที่ทางตอนใต้ของโซลมีปริมาณน้ำฝน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตรต่อชั่วโมง นับว่าเป็นฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบทศวรรษ นอกจากนี้นะคะยังรายงานด้วยว่าฝนที่ตกลงมาอย่างหนักนี้ทำให้เกิดน้ำท่วมและไฟดับในบางภูมิภาค โดยผู้อาศัยอยู่ในพื้นที่ต่ำต้องอพยพเพื่อความปลอดภัย ขณะที่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา ร้านค้าบางแห่งที่สถานีขนส่งย่านกังนัมต้องจมอยู่ใต้น้ำ และยังมีน้ำที่ท่วมเข้าไปยังสถานที่หลายแห่งที่ศูนย์การประชุมและนิทรรศการทางใต้ของกรุงโซล รถไฟฟ้าใต้ดินต้องหยุดให้บริการ ทางการแจ้งด้วยค่ะว่ามีผู้เสียชีวิต ห้า ราย สูญหาย สี่ รายในกรุงโซล และที่จังหวัดคองกี มีผู้เสียชีวิต สอง ราย สูญหาย สอง ราย ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีจำนวน เก้า ราย ยานพาหนะและพื้นที่เกษตรจำนวนมาก จมอยู่ใต้น้ำถนนได้รับความเสียหาย ขณะที่ทางทวิตเตอร์ของสำนักงานด้านขนส่งและบริการข้อมูล ได้มีการทวิตภาพที่รถยนต์นะคะ มีการติดขัดนะคะบนท้องถนนที่ยังเจ เดรอน จนไม่สามารถเคลื่อนที่ได้